สวัสดีครับ ต่อกันอีกหนึ่ง EP ครับ พาดันรถดำเข้ากลางขาดไป เททรายครับ เททรายออกก่อน ค่อยทำการถอดไปเชื่อมหรือว่าไปอะไรมันเป็นยังไงครับ ค่อยว่ากันครับ หน้างานก็มีอุปสรรคอย่างนี้นะครับ ขออนุญาตเติมเชื้อเพลิงก่อนครับ เดี๋ยวพาไปดูว่ามันขาดเป็นลักษณะไหน มันเป็นแปลกๆนะครับ เฟืองท้ายมันเป็นเกลียวยังไงไม่รู้ เอ้า เป็นเกลียวแบบนี้เวลาเดินหน้ามันแน่น แล้วถอยหลังมันไม่หลุด ผมว่ามันต้องหลุดครับ มันเป็นเกลียวครับ เดี๋ยวพาไปรับชมครับ ครับ โอ้ อันตรายนะ จริงๆไม่ควรเข้านะ แต่ผมจะเข้าให้ดูแป๊บนึง นี่ ทำไมมันเป็นเกลียวแบบนี้ครับ เป็นเกลียวนะ พอรถกระชากมันก็หลุดครับ เป็นเกลียว ว่าเกลียวมันเสียแล้ว แปลกครับ ตามที่จริงมันต้องเป็นแบบยังไงล่ะ ไม่ใช่มันเชื่อมหน้าแปลนเลยบอส เชื่อมหน้าแปลนแล้วก็ค่อยมาเป็นยอย หน้าแปลนตัวนี้ต้องเชื่อมติดกับเพลาตัวนั้น นี่เป็นเกลียว เกลียว นี่ครับ เป็นแบบนี้ เป็นลักษณะนี้ ขาดบ่อยมากครับ ถ้าเป็นเกลียว เกลียวยึด เวลากระชากเดินหน้าถอยหลังเกลียวมันก็คลายแล้วเนาะ เวลาเราเดินหน้า ถ้าเป็นเกลียวซ้ายหรือเกลียวขวา เกลียวไหนก็ถ้าเดินหน้ามันแน่น ถอยหลังมันก็ย่อมออกอยู่แล้วครับ หรือว่ามันเป็นลักษณะไหน แต่ว่ามันก็มีเฟืองอยู่ มีเฟืองล็อก มันขยับไปขยับมามันก็ถอยแหละครับ เพราะรถมันดิ้นเนาะ มันไม่ได้อยู่เฉยๆ อะ เดี๋ยวกระชากเข้ากระชากออก ดีไม่ดีทำให้เกียร์หวานได้นะครับ แต่ว่ามันก็มีเฟืองอยู่นะ มันมีเฟือง มีฟันอยู่ ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมทำมาแบบนี้นะ คลิปนี้ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ